เผยข้อมูล Galaxy Tab S10 FE และ Tab Active 5 Pro แท็บเล็ตรุ่นประหยัดและรุ่นแกร่งอาจเปิดตัวเร็วๆนี้ นอกจาก Samsung Galaxy S25 Series จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 23 มกราคมตามเวลาประเทศไทยแล้ว ทั้งฝั่งแท็บเล็ตรุ่นประหยัดก็เตรียมที่จะเปิดตัวตามมาเช่นกันครับ ทั้ง Galaxy Tab S10 FE และ Galaxy Tab Active 5 Pro โดยเว็บไซต์ Android Authority รายงานว่า แท็บเล็ตรุ่นประหยัด และรุ่นที่เน้นความแข็งแกร่งของ Samsung จะเปิดตัวเร็วๆนี้ ซึ่งตามข้อมูลมีตั้งแต่ Galaxy Tab Active 5 Pro Galaxy Tab S10 FE และ Galaxy Tab S10 FE Plus ที่เผยออกมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือครับ โดยย้อนไปดูเมื่อรุ่นก่อนๆ อย่าง Galaxy Tab Active 5 เปิดตัวพร้อมกับ Galaxy X Cover 7 ในเดือนมกราคมปี 2024 และเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Galaxy X Cover 7 Pro ก็ปรากฏในการทดสอบด้วยการใช้ชิป Snapdragon 7s Gen 3 การหลุดดังกล่าว ก็เหมือนเป็นการบอกใบ้ด้วยว่า Galaxy Tab Active 5 Pro จะเปิดตัวตามมาเช่นกันครับ นอกจากนี้ Galaxy Tab Active 5 Pro จะเปิดตัวพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 7s Gen 3 แล้ว เช่นเดียวกับ Galaxy X Cover 7 Pro แม้ว่าจะมีแท็บเล็ตที่ทนทานที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ 2 รุ่น ได้แก่รุ่นที่รองรับ Wi-Fi และรุ่น 5G ขณะเดียวกันนั้นโค้ดของ Galaxy Tab S10 FE และ Galaxy Tab S10 FE Plus ก็พบในรุ่นที่รองรับ Wi-Fi เท่านั้นและ 5G แต่ทั้ง 2 รุ่นอาจจะใช้ Exynos 1580 ครับ